สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างบินรถมือสองนะครับเราจะเจอกันทุกวัน 18:30 น.เรามีนัดกันนะ วันนี้จะมารีวิวคันนี้นะครับเป็นกระบะ 4 Wheel Rodeo นะ อยู่ข้างหลังผมแล้วนะครับ อยากจะดูรุ่นไหนเพิ่มเติมนอกจากนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะผมก็อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเลยนะ ไปครับขอกับกล้องรีวิวเลยดีกว่า นี่นะครับเล่มทะเบียนก็อยู่นี่แล้วนะครับ สำหรับ ISUZU RODEO กระบะ 4 Wheel คันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูเล่มทะเบียนกันนิดนึงนะครับว่าคันนี้จดปีไหนนะ นี่นะครับก็ วันจดทะเบียนของคันนี้นะครับก็คือวันที่ 27 ตุลาคม 2535 นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ Isuzu สีดำสีตรงเล่มนะครับ ดีเซลนะครับคันนี้ 90 แรงม้านะ 90 HP นะครับ เดี๋ยว รีวิวรอบคันกันก่อนดีกว่านะ แล้วไปขับขี่เหมือนเดิมนะครับไปขับขี่แล้วก็ ดูเครื่องยนต์รายละเอียดราคาเหมือนเดิมนะครับ สีดำนะอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะครับตอนนี้นะ สีก็โอเคอยู่ครับ เดี๋ยวก็ดูใต้ท้องก่อนเลยของเรานะครับ มุดก่อนเลยแล้วกัน มียางอะไหล่ด้วยนะครับคันนี้ สีก็ใช้ได้นะครับ ดูภายในสักหน่อย เดิมๆนะครับ เกียร์โฟวิวนะ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 288,785 นะครับ เป็นระบบเดิมๆนะครับ ไม่ขึ้นครับแต่ว่ามันรอบไม่ขึ้นนะ ตรงนี้ฝนก็จะตกบ่อยหน่อยนะครับ ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ มาหาทดลองขับขี่ได้นะครับ สำหรับรถ 4 wheel คันนี้นะ ใช้งานปกติครับคันนี้ แอร์เย็นเลยนะครับ แอร์ก็เย็นนะ โอเคเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันสักหน่อยดีกว่า ขอดูข้างหน้านะครับ ก็สำหรับคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 115,000 บาทนะครับ 115,000 บาทก็สำหรับคันนี้รถอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอลมเก่าบ้านหนองบัวแก้วนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็สามารถโทรมาคุยได้นะเบอร์โทรอยู่ที่ชื่อคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอ่านคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับพูดคุยทักทายคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ นะโอเคสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้พรุ่งนี้เรามีนัดกัน 18:30 น.สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ